ของเป็นการนี่มาไหม
โอเคครับเมื่อกี้ผมก็เริ่มจากวัดบุพารามนะครับเดี๋ยวถ่าย ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายแต่เห็น อาคารสวยดีก็เลยอยากจะ เก็บมาฝากเพื่อนๆนะครับจะมีทั้งตึกเก่าแล้วก็ตึกที่เขามา renovate นะครับอย่างตึกนี้นะ renovate สวยดี เป็นถนนสายที่แบบมีตึกแบบ รูปร่างสวยๆนะฮะมารวมกันอยู่ที่นี่นะ ครับขออนุญาตนะครับ ตอนที่ที่เมื่อก่อนพระเทพมาซื้อยาหม่องป่ะครับ
อืม
ที่สิบอะ ผมเคยพาคุณแม่มาครั้งหนึ่งแล้วเหมือนยาหม่องหมดแล้วซื้ออะไรไปก็ไม่รู้ครั้งหนึ่งที่นี่
ของเป็นการนี่มาไหม
กาด กาดจีนยูนานไปมาแล้วครับเขาย้ายจากตรงเจริญประเทศมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นที่ของช้างช้างเขาไม่ให้แล้ว
อ๋อเหรอครับ
เมื่อก่อนมันเป็นที่ของ อ่า พวก ห้องแถว ห้องแถวข้างหน้านั่นน่ะ
แต่ว่าตรงมันเหมือนจะแคบนะมาตรงนี้เหมือนจะดีกว่าครับ
กะตัวนี้ดีกว่าเหรอ
ตรงนี้ดีกว่า
อ๋อตัวนี้กว้างกว่าเหรอ
เหมือนจะกว้างกว่าครับ
อ๋อ
ธนาคารที่นี่ใหญ่นะนะแบงก์กรุงศรีนะครับอันนี้ทหารไทยแล้วก็กรุงไทยนะครับ แบบอยู่ใกล้ๆกันนะครับนี่โรงแรมเมื่อนี้ผมเคยมาพักเคยพาคุณแม่มา แต่มันซอยมันจะเล็กอ่ะอืมถ้าเอารถมานี่ลำบาก แต่โรงแรมดีฮะสะอาดสวยด้วย ตรงนี้มี hotel ด้วย ชื่ออะไรนะ Walk in สองเก้าเก้า ชื่อ ชื่อ เดวา เดวาเดวา ผมยังต้องหาที่พักอีกประมาณสองคืนนะครับ <laughs> ยังไม่ได้จองนะจองมาแค่สามคืนก่อน ตรงนี้เดี๋ยวนะจะมีร้านกาแฟที่อยู่ข้างบนอ่ะเหมือนเขาปิดตัวไป แบบไม่รู้ว่าใช้ชื่อตรงนี้หรือเปล่า อ๋อตรงนี้มีเซเว่นนะ ถ้าไปจากตรงนี้รู้สึกจะไม่มีเซเว่นอ๋อมีมีมีอันนี้เซเว่นใหม่ อ๋อ วัดอภิวันนะเดี๋ยวจะแวะวัดนี้นะครับ อันนี้มีกล้วยทอดนะครับ มีธนาคารออมสิน ตรงนี้จะเรียกว่าถนนท่าแพซอยสี่นะ ตรงนี้มีโรงแรมชื่อธนานะ เดินถนนท่าแพต่อแต่เดี๋ยวข้างหน้าผมอาจเดี๋ยวจะ มีเซเว่นอาจจะแวะซื้อน้ำก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกินนอก๋วยจั๊บกันนะครับ ไม่รู้ขายหรือเปล่าแต่เขาบอกขาย <laughs> Google บอกขาย ตรงนี้เขาเอาอันนี้ออกแล้วใช่ไหมเพื่อนผมมาปีที่แล้วอ่ะแต่เหมือนมันจะเป็นแบบไงอ่ะเป็นประตูไฟอ่ะทั้งเส้นเลยใช่ไหมแต่ในตอนนี้เขาออกแล้วตอนนี้เดือนพฤษภานะครับ ปีหกแปดนะผมมาช่วงมกราปีปีที่แล้วอ่ะ มาแต่ไม่เปิดไฟ เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าไฟเขาเปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะฮะบางทีเรามาเดินแล้วมันไม่ตรงกับวันเขา นี่ดูตู้ไปรษณีย์ดิมีลายด้วยอันนี้ ตรงนี้ซอยห้านะครับ เหมือน street art น้อยๆด้วย ทำไมมีลมเย็นๆ หนาวๆ ฮะ โอเคเราเดินกันต่อ เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดผมเคยเห็นว่ามีเซเว่นนะ แต่ถ้าไม่มีนี่ก็ ก็คงไม่ได้กิน เดี๋ยวผมต้องเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะมีร้านกาแฟอเมซอนนะครับ ตรงนี้มีร้านกาแฟอเมซอนนะครับ ใต้โรงแรมรุ่งเรืองนะ โอ้เสื้อกล้ามโอ้โหเขาขายตั้งนานแล้วเนอะผมเคยเห็นนานมากแล้วนะร้านนี้ ยังอยู่นะครับ ข้างหน้าเป็นประตูท่าแพแล้วนะครับ เป็นจุดไฮไลท์ระดับโลก เป็นแลนด์มาร์คระดับโลก ไม่มีละเพื่อนๆผมอาจจะจำผิด เดี๋ยวเราไปกินนอก๋วยจั๊บเดี๋ยวเข้าซอยเนี่ยฮะที่รถวิ่ง แล่นเข้าไปนะครับเราหาทางข้ามก่อน น่าจะข้ามไม่ยาก โอ้เหมือนมีจัดงานอะไรด้วย มหกรรมชาติพันธุ์ลำพูนนะ เดี๋ยวเข้าไปทางนี้ก่อน ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนช้างม้อยเก่านะครับ ไปกินก๋วยจั๊บกัน เฮ้ยตรงนี้สวยเนาะ ถนนนี้สวยดีเนาะ เขาก็เต็มไปด้วย hotel ร้านกาแฟอะไรเงี้ยร้านอาหารนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ตรงเนี้ยนะฮะพุ่มไม้ตรงเนี้ยแหละเพราะว่าบ้านแกจะเป็นเหมือนบ้านแบบ กำแพง กำแพงไม้อ่ะเออเนี่ยแหละ ก๋วยจั๊บนะนอก๋วยจั๊บ น้ำข้นนะครับ จะมีที่นั่งหรือเปล่า ก็ถือว่าอร่อยนะครับก๋วยจั๊บราคา สี่สิบ บาทแบบมีหมูกรอบแบบชิ้นเล็กๆแต่มันก็เข้ากันนะมีไข่ให้ครึ่งลูกนะก็แนะนำนะครับถ้าใครมาเชียงใหม่นะลองมาทานแบบอยากทานมื้อเช้าแบบเบาๆมีน้ำซุปอร่อยๆนะครับแนะนำร้านนี้สี่สิบ บาทแต่ที่นั่งมันอาจจะไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ